เอาละขอสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมครับผม Sense Mister จุด S อีกแล้วนะจ๊ะวันนี้เรามาอยู่กันในเกม ที่มีชื่อว่า Bigfoot อันจริงๆก็ลืมชื่อเกมไปแล้วเหรอมันชื่อเกมอะไรก็ไม่รู้อ่ะ มันเกม multiplayer ที่สามารถเล่นกับเพื่อนได้หลายคนเกมแม่งโคตรสนุก เกมแม่งอย่างเร้าใจเลยอ่ะแบบโคตรมัน พอพร้อมกับโฆษณาตึงๆของเขาอีกแล้ว เอาเป็นว่าไปรับชมกันดีกว่า มุชิมุชิ
ไม่กลัวจริงๆนะไอ้เหี้ยเกม พี บี ชัด มึงดูมี skin ปืนด้วยไอ้เหี้ย โคตรเท่เลย ว้าว
อะไรวะโอ้ยเดี๋ยวมีเอเค
เฮ้ยแม่งซื้อปืนได้ด้วย
มีตังค์อยู่พันนึงต้องการพันแปด
เออวะอยากได้ เอ ดับเบิลยู อ่ะ หน่วยสิบร้อยพันหมื่น น้ำหมื่นสองอ่ะแต่งพันเดียวเอง ซื้อซื้อได้แต่ปืนลูกซองห้าพันบาท ดูโฆษณาเลย
มึงปั้นตัวละครไปแม็กไปจากตัวหรอ แล้วมึงดูแม่งมีแว่นตาตอนมึงมีแว่นตาให้สแกนด้วยนะ
เว็บลูกซองกูอะ จะเกตอะไรวะ
สแกนบิ๊กฟุตไอ้เหี้ย
แมงมีอ่ะมันคือแมงมี
มันอยู่ข้างหน้าตรงนี้
โอ้โห โอ้ เว็บ โคตรเหี้ยโคตรดุ
ถ้ามึงถ้ามึงสู้ได้มันกูสู้ไม่ได้วะ
ไม่กูต้องมันมันแค่ skin เดียวเว้ยมึงต้องดูโฆษณา กูคิดว่าท่าวิ่ง กระโดดไอ้เหี้ย
มันมีปรับมันมีให้ปุ่มนี้เลยนะมันมีปุ่มนี้ให้ด้วยนะ
นี่ไง
แต่ปุ่มเล
ไอ้เหี้ย็
กเล็กเล็กใช่ มีนินจาเนี่ยเซนเซนมาทำตัวละครแดงกับน้ำเงินเหมือนไอ้ซับซีโร่กับ
ซับซีโร่กับสกอร์เปียนไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย
ผีไทยเลย
ไอ้เหี้ยไม่
ไม่มีเวิร์กไอ้
ที่มันไม่ใช่ซับสกอร์เปียนไอ้ตัวที่มันใช้เงาอ่ะ ที่มันใส่หน้ากากอ่ะไอ้เหี้ย
ไอ้ อ๋อไอ้
โคตรเหี้ยเลย อ๋อ อ๋อ
ไม่ใช่เขียนจะจัดไอ้เหี้ย
เอ้าโดนด้วยก็ตึง
มันคืออะไรวะ
เอ้ากูทำหลอกลวงหลอกลวงกู เอ้ยมันเปลี่ยนปืนได้เว็บเอาเอาปืนกูปะ ปืนกูวางอยู่ตรงเนี้ย กูอยากเล่นลูกซองโอ้เหี้ยปืนไอ้เหี้ยนี่
โอ้เมืองโอ้เมือง เราต้องไปตัด
ปืนอะไรวะเนี่ย unlock กันเอ้าแม่ง unlock กันกูต้องกูดูโฆษณาไอ้เหี้ยอย่าไป
หลอกใจหมดเลย
ใจตกไปตาตุ้มเลย
เหี้ย เฮ้ยใส่แว่นตาโคตรเท่แบบ Predator
สแกน
แขก
โอ้เดี๋ยว เออหลัง
โอ๊ย
เฮ้ยเฮ้ยเล็งยิง เล็งเล็งเล็ง
อืมเข้าทุกเม็ดไอ้เหี้ย
แบ งแบ งแบง
ทุกเม็ดทุกหน่วยสัตว์
เฮ้ยพกได้เอาอย่างมาวะนุ่งไง
เอามาดิ
เฮ้ยไม่มีปืนรัวแล้วมันไม่สนุกเลยวะ
นิวกอนขึ้น
เอง
อืมเอาเนื้อไปเด็กไอ้น้อง
วางดิ วางไงวะ
ปั๊บ วาง
วิธีวิธีวิธีการวางกับดักไอ้เหี้ย เดินเหยียบไม่เป็นไรด้วย
วางเลย
กับดักกับดักหนูไอ้เหี้ย
ก็
คืออะไรวะก็กระดักก็ดักตรงมา
มึงกูเล่นเกมกูอยากเกมนี่มึง
เฟี้ยวไอ้เหี้ย
เราต้องเอาเนื้อกันไหม
ไปเอาปืนก่อนนะปืนนะมีปืนใหม่วะ
วิ่งเนี่ย วิ่งเนี่ยไปกดตายไอ้น้องเจอแล้วหนึ่งตัว
มีแต่ปืนลูกซองเหรอ
easy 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 easy
ยิงอะไรกันนะ
easy โอ้ย
เว็บตัวชี้เลยอ่ะแบงแบงแคบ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 ตายกูเลยโอ้ยเหี้ย
ซี่อะไรเนี่ยมึงย้ายมานี่บอกว่า
ง่ายจริงกันวะ
กูจะสักแค่ไหนกันเซียววะ วางกับดักเลยกับดักที่มึงแบบไม่เห็นแน่นอนอ่ะ เว็บไอ้ <laughs> มามันมา
อูกาอูกา
มึงเข้ามาได้ปะ
กูดู โอ้ยทำอะไรวะ
ยิงแม่งไง จะไม่สนุกนะ
อูกาอูกาหิวเลือดมาได้น้อง
อู้มา โดดยิงแบบ Free Fire เลย
เดี๋ยวขากับเป็ดมัน หนึ่งนัดต่อหนึ่ง ไอ้เหี้ย
บูกาบูกา
เฮ้ยโดดยิง
เอซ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 
โอ้ย โอ้ยโอ้ย
เอซ เอซ
โคตรโหดเลย
โอ้ reload อะ
บูกาบูกา
แล้วแล้วก็ไม่ได้ไง
อีอีต่อยมาได้วะ
สแปมสแปม
ไอ้เหี้ยแม่งต่อยมาได้จะติดไปละ
โป้งโป้งโป้ง
แม่ง
เอาเหี้ยยืนนิ่งเฉยอะไรเนี่ย
อ้าวออ reload ออ
อ๋อ
เฮ้ยไปละ
reload
กูตายแล้วกูตาย มึงดู สิ่งที่ ในนี่คือในเกมทำใช่ไหม ในบอทอาจจะตีแฮมอาจจะตีแค่ครั้งเดียวแต่คน สแปมไปเที่ยวแบบตี
เรียกกูเลย
คนเหี้ย
ฆ่ากูได้เว้ย
แกไม่รอดแน่พวก
ตัวที่เด้งกูล็อกกูเลย
จะตามล่างสุดขอบฟ้าพวก ขาวิ่งแม่งวิ่งคนเหี้ย
อยู่ไหนกันวะ โอ้ยอยู่นู่นกูกูเห็นมึงละ ดงดงดงกูโดดเป็นยินเลยอะ โอ้กูเห็นมึงแล้วพวก
ไม่กระโดด
reload คนช้าเลยเนี่ย reload คนช้าเลย
ไอ้เหี้ย
reload คนช้าเลย
วันหน้าเอาไปคนแรก โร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  ต่อยตายเลย
แล้วทำไมมึงรับ damage ไปได้เยอะยังวะ
มันต่อยปบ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 ไม่เยอะนะเฮีย
ของกูสองฮิตไม่ไม่กูตายเลยนี่คืออะไรอ่ะ
นี่กูสร้างเราไหมนะ
อ่ะฮะ
อืม
ไปเลย
มึงมาอะไรอ่ะ
ฮัลโหล ชิบิชิวียอมยอมเย็นเย็นเ
โอ้กูติดไฟฟ้าไอ้เหี้ย
เกลียดเกมที่นี่
ยิงรัวเลยกูไม่ได้กด
กูค้าง
กูยังไม่ได้กดเลย
กูค้างเหี้ย
กู สแปม
เกมทำไม
แต่ว่า
เบานะ
อยู่ไหนวะกูซุ่มแล้วเนี่ย ต้องออกเข้าใหม่
ปล่อยพวกนี้ไปก่อนพวกล่าพวกเวลาล่าพวก
บูกา ไอ้เหี้ย
เอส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 
เฮ้ย อะไรก่อนอะไรก่อน
เหรียญยิ้มมัน
โอ้ย
หมัดยกทุนเนี่ย
อ๋อแล้วทำไมได้เล่นมีคน กูแบบผิดใช่ไหม
ต้องรอต้องรอ
ต้องรอคนเข้า
เหี้ยอะไรเนี่ยเหี้ยอะไรเนี่ย อินฟราเรดเลย
ที่ไหนวะ
นู่นนู่น แบง
ใครเลย
โดน โดน ลูกสอง สองลูกตาย
มีบ้านให้หน่อยเว้ย ดูสนามกันบ้านมีอะไร
เช็คเช็คเช็ค
ยิงอะไรเลยโอเค
เหี้ย
เรียเรียเรีย
มันมีปืนเซนมันมีปืนแต่กูเข้าไม่ได้คืออะไร
เฮ้ยกูเข้าได้ละ
กูเข้าได้อุ้ยเซนปืนอะไรวะ
เฮ้ยปืนอะไร
นะ
แม็กชินกัน
ปืนอะไร
ก็ปืนเคาะให้เลยเม็ด
โอ้ยเหี้ยไปหาแสดงว่ามีหลายบ้านใช่ปะ
เออลองลอง
เอาออกไม่ได้เฮีย
เซนเซนเซนมึงมึงต้องออกช่องนี้นะเซนช่องช่องนี้ เห็นไหม
เอาออกไม่ได้
ออกช่องนี้ตรงนี้ออกตรงนี้ออกเลยตรงนี้
เว็บ
ตรงไหนวะ กูก็เดินไปวะ
ไอ้เหี้ย
เอ้าออกได้ละโคตรเหี้ยเลยไปไปไป ว่ามันวิ่งว้าไปเหี้ย เอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ย
ตายแล้ว
ตายแล้วไป
ซ้ำศพไอสัตว์กูซ้ำศพตึงๆไง
สู้กับแค่ลิงอยู่ไม่ต้อง
ลูกกูซ้ำศพกูซ้ำศพลูกกูซ้ำ
โอ้ด่านนะ โอ้ยปืนลั่นนี่ กูตายห่างกันหมดแล้วปืนลั่นแบบนี้ไอ้เหี้ย
โอ้
โอ้ย ตรงนี้ก็เป็นปุ่มยิงไง เหี้ยอะไรเนี่ย สแกน
เป็นมือมึงเอาไว้
โอ้ยโอ้ยแหลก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 กูแหลกแหลกชิบหายเป็นฟูดจะยิงอะ
เออ
โคตรแหลกเลย
โอ้ย
โอ้กูแหลกจริงจังนะ ดูดิ โคตรแหลกไอ้ห้องกูอะ โอ้ย
running running running
ใครจะเป็นผู้ล่าแน่แต่
เก่งขนาดนั้นเลยใครวิ่งตามกูมาวะ
เอ๊ะ
เอ็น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 
สองหมัดตายสัส
ไม่รอกูแล้วแหละอีกคน
โคตรเหี้ย
คนอยู่ตรงนู้นอย่างนั้นเลยเฮ้ยเดี๋ยว
ไอ้เหี้ยยิงบ้าเลยเหี้ยเจอต่อยสองหมัดตายสัส
ชินเดลี
ทำไมเนี่ย เรียบร้อยไอ้เหี้ย
อี
มาดิไอ้เหี้ย เฮ้ย
เหี้ยวะเจ๊
โดนไอ้เหี้ยโดนดิ
ไอ้ยิงกันลูกไม้ ยิงกันลูกแผ่นไม้คือเหี้ยอะไรน่ะ
ไอ้เหี้ยอะไรกระสุนหมดไอ้เหี้ยที่บ้านนะ
แต่เดินเข้าไปไม่ได้ ดูกูเดินช้าช้าเหี้ยตอนกูเดินนะ นี่
เป็นวิญญาณเนี่ย
ไม่โดนนี่ไม่โดน ไปก่อน
เฮ้ยมีบ้านตรงนี้อีกหลังเลย
อุปกรณ์คุณร้อนเกินไป
เล่นเกมเล่นเกมนี่เครื่องมึงยังร้อนเลย
เล่น เล่นเกมไม่คือร้อน
เก็บ ดีน้ำมันเกมร้อนเลย
สแกน เฮ้ย โอ้ย
แต่ทะลุไป แต่ทะลุไป
เหี้ยโคตรเหี้ย
โอ้ย เฮ้ยเหี้ย
เอ็นเอ็นเอ็น
กระโดดขึ้นโต๊ะเลยเหี้ย ยิงโดนยิงผ่านรูไอ้เหี้ย หิวเลือดเลย ยิงดิ เอาเหี้ยอะไรกันเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวนะ
ปืนก็กระสุนน้อยหน่อย งงไปมันกลับมาอะไรเหี้ย เหี้ย เอาเหี้ยอะไรอ่ะ
เจาะรูบ้านเจาะรูบ้าน
ทำอะไรอ่ะ
เจาะรูบ้าน เจาะรูบ้านนี่
ไม่ไหวแล้วไอ้ เป็นตัวยาว
ตี
ไม่ตายไม่ตายกูไม่
เหี้ย อ๋อ
ทำเหี้ยอะไรข้างมัน
สเตลมันกูอย่างนั้นเลยสิ โอ้ยหน้าจอก็เลย
โป๊ะ
เข้าบ้านเลย
ตาย ใครตายวะกูเจาะใครตายวะเฮีย
กูเลยไอ้เหี้ย
หนีมาเข้าเลยเฮ้ยเหี้ย
ถ้ามันยิงไม่เข้าวะ
ไม่รู้นะ
ออกมายิงกูดิ
ยิงมาเข้า ไอ้เหี้ยปืนเกย์สัตว์ เอ๊ะ
ตาย
What the fuck ยิงเข้าไอ้เหี้ย
ไม่ยิงไม่เข้าอะไรวะกูงงไอ้เหี้ย
What the fuck
มา